สวัสดีครับ คลิปนี้กับพวกผมอีกเช่นเคยนะครับแก๊ปจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาอยู่กับ Taara offlane นะ เนี่ยพอเราเปิดก่อนปากอะ offlane เปิดก่อนจะโดนพลิกแก้ง่ายๆเนี่ยผมก็โดนฮายาเตะกับอาเรนพลิกแก้มาเลย <laughs> carry กับ mage เขาไม่ยอมเปิดไม่รู้ทำไมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ เอาเลยครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราน่าจะชนเลยกับ มอทอส เป็นอเลนป่านะ ตอนนี้ผมเอา รูนจ่อร้อย ห้อยแรมเพจ4เม็ดเหมือนเดิมนะเพื่อนๆตอนนี้ผมน่าจะออกเป็น damage แหละ <laughs> น่าจะออกเป็น damage เนาะ แล้วถ้าเราออกของแท้ง ก่อนเราจะปิดไอ้เจ้าฮายาเตะได้อาจจะโดนเขาอาจจะโดนเขาไค้ตายก่อนนะ มีใครไปดูป่าให้เราไหมนะ อินโดเมียต้องไปครับเพื่อน โอ้โหโอ้ยมอทอสมันมอทอสมันสองแล้ว ตี ตีตี ออกเราจะออกรองเท้าก่อนนะเพื่อนรองเท้าก็ซีซี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะออกอะไรต่อ จะเอ๋ รองเท้าก็ซีซี กะจะขึ้นดาบขี้ก่อนหรือผมจะห้อยเจาะเล็กก่อนแล้วออกดาบขี้ตัดเลือดเหรอ แล้วตอนนี้ต้องออกตัดเลือดทั้งมอทอสทั้งอัลเลนเนาะ เอ้ย เลือดมันเด้งตลอดเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามีอันตีกัน ทำตัวน่ากินไว้ เรือเหมียนน่าขึ้นมารับกลางกันเนาะ หินอีกแล้ว เจ๊เอ๋ไม่อยู่ เจ๊เอ๋ไม่อยู่ ไปบนเลยเรา ป่าเขาจบล่างนะป่าเขาจบล่าง เลือดโลเราตีหนัก อ้าว ผมขึ้นอะไรต่อดีวะ สวยครับแวน อ่ะดาบขี้ดาบขี้ กินอีกแล้ว เพื่อนเพื่อนเพื่อนมอทอส อ๋อนึกว่าจะลงยาว เราลงยาวเลย ขึ้นกันแหละ จึ๊บจึ๊บ บายมาเพื่อน มีสตาร์ทไหมเพื่อน อ้าวอ้าว ถุงมือคิเดี๋ยวผมขึ้นดาบคิแล้วขึ้นตัดเลือด ก่อนเนาะ จึ๊ดจึ๊ด ตั้งแต่คราวที่แล้วที่ผมเล่น Taara เจาะร้อยห้อยคีผม ออกโบเคนชิ้นแรกมั้งใช่ไหมแต่ตอนนี้น่าจะออกเป็นสเปียร์รองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เอาเลย เอ็กคิวไปเลยเอ็กคิวไปเลยเอ็กคิวไปเลย ใคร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 ไหนข้างหลังใครมีเรื่อง เอ็กคิวไปเลยเอ็กคิวเราทะลุเกาะนะเพื่อนเอ็กคิวทะลุเกาะ ใช่เอ็กคิวทะลุเกาะ มอทอดเรามีอติเขาเล่นดีกว่า มอทอดเฮ้ยมอทอดก็ขึ้นดาบสองเล่มจะบอกว่าออกดาบแดงอ่ะ ไม่ใช่มั้ง Taara จริงๆตัวมันก็แรงนะเพื่อนแต่ถ้าออกของ damage เราต้องเลือกที่จะเข้า fight ดีๆถ้าเข้ามั่วๆนี่ คาที่เลย <laughs> จ้าเอ๋ อ่ะไม่มี ไม่มี เยอะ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  เยอะมาก ถอยก็ได้เพื่อนถอยก็ได้นะ ขึ้นไปเกียร์บนดีกว่ามอทอสบอก free farm มังกรของฉันหมด <laughs> เอ้ยอ้าวกระตุกแล้ววะเนี่ย ยูเมะเขาเคลียร์กลางได้ป่าวะ เรา อะอะไรอยู่บน น่าจะมากันสองตัวแน่ๆเดี๋ยวอเลนเขาต้องเห็นเราแล้วแหละ ไปแล้ว เลือดน่ากินมากเลยนะตัวเราเนี่ย เฮ้ย เอ็กคิวไม่ทัน เฮ้ย อ้าว XQ แล้วอย่างนี้สวยดิเพื่อน XQ นี้แล้วสวยดิเพื่อน XQ นี้แล้วสวยดิเพื่อน ตายซะ XQ แล้วสวยดิเพื่อนอย่างนี้ <laughs> สวยเลยครับผม มาดีกว่าตานี้ ฝั่งนู้นเขาก็เล่นกันแปลกๆอะผมว่าผมก็เล่นแปลกพอนะตานี้ <laughs> เก็บเลือดหลังป้อมเลย ตีคลิป ดาบคิมาแล้ว ไป เอ้ยผมห้อยเจาะเล็กไว้สักอันหนึ่งก่อนไหมเนาะ ผมห้อยเจาะเล็กก่อน ผมห้อยเจาะเล็กไว้ก่อนดีกว่า ห้อยเจาะเล็กก่อนแล้วออกตัดเลือด เผื่อมันจะเล่นง่ายขึ้นไอ้ข้างล่างได้กันแล้วข้างล่างได้แล้วได้ป้อมแล้ว อะไรวะเนี่ยกู <laughs> คำพูดกำกวม <laughs> ได้กันแล้ว <laughs> แหม คิดไม่ดีเลยแต่คำพูด <laughs> หลอยว่าเดี๋ยวหม้อทอดต้องมาเรามีอติอยู่นะ ฝากเขาเคลียร์ไป ฝากเขาเคลียร์ไป ฝากเขาเคลียร์ไปตีป้อม ตีป้อม ตีป้อม ตีเปิ้ล <laughs> ความอยากได้ป้อม ลืมว่าแผ่นนี้ XQ มันถ้าใช้ไม่ตายมัน60วินี่หว่า <laughs> ตอนแรกนึกว่า90วิ ลืมจริงๆเอาแหละตัดเลือดออกตัดเลือดต่อเลย <laughs> ผมก็ว่าXQ เข้ามาเลยจังว่าเขาร้านเราไม่ได้อ๋อมัน60วิ บทจะโยนก็โยนดื้อๆเลย เพราะจริงๆตอนนี้ถ้าเราออกของออก full tank ใช่ไหมเพื่อนๆ มันก็ยื้อกับมอทอสไม่ตายสักทีเอาจริงๆนะผมก็เลยเลือกที่จะออกเป็น damage ดีกว่า เพราะว่าถ้าเรา เราตัวเราหนาก็จริงนะแต่เราโดนทะลุก่ออย่างฮายาเตะอย่างเงี้ย เราก็มีประโยชน์สู้เรารีบเข้ารีบยัดเขาเลยดีกว่า ทันไหมทันไหม ทันไหมทันไหม รับบนเลยดีกว่า ฮายาตู่มาฮายาตู่มา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตอนแรกนึกว่าอันเลนจะมา กลายเป็นฮายาเตะมาเฉย นี่ทำไมเราตัวสโลว์เหรอ ตัดเลือดตัดเลือด มาเพื่อนเวนซอยเวนซอยโอ้แวนกูโดนว่ะ <laughs> วิ่งออก โอ้โอ้ไบโอ้โหสวยไบไบ โอ้โหไบไบ ได้ไหมนักข่าว ข้างล่าง อีเมีย ช่วยเพื่อนเขาเปล่าเพื่อนข้างล่างเอ้ยข้างบนเขาโอ้โหสู้ชีวิตมาก งั้นเราไปข้างล่างเลย อ่ะแวนไปข้างล่างแล้ว มองอ้อมหน่อยดีกว่าโอเคฮายาเตะอยู่ในนี้ ตาเอ๋ไม่เม ตาเอ๋ไม่เม ลงมาปิดอันเลนเฮ้ย แวนปิดอันเลนได้เฉย เป็นไปได้ มาเพื่อนมา มา แวนซอยแวนซอย เออบางกรอบ เออ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โห เวนกรามแล้ว เวนกรามแล้วฟิกด้วย เออ เออเออ เออ เออ เฮ้ยใครอยู่มาได้ เอ้ยไม่ตายโอ้ย อะไรครับเนี่ย เริ่มละเริ่มมีกลิ่นแล้ว <laughs> เริ่มมีกลิ่นแล้ว เงินฝั่งคุณเขา ตามเราใกล้ทันแล้วว่ะเริ่มมีกลิ่นแล้ว จังหวะเราพลาดตรงที่เราตามไฟกันไม่ทันด้วยแหละที่มันพลาดกันเนาะเขายืนกัน4ตัว5ตัวยืนเกาะกันดีดีเรานี่แตกแขนง อีกคน ไอตอนแรกเขาอยู่บนกันไง เขาอยู่บนกัน ไหวไหมนะ โอ้เกือบแล้วแวนกู <laughs> แวนซอยแวนซอย ผมดันบนเลยดีกว่า ข้างล่างไม่รู้อะไม่ต่อละ เฉดอยู่กลางใจเย็นนะเพื่อน ออกอันนี้กันสเปียร์ลอง จ้าเอ เอาของเรานี่ว่า <laughs> ผมจะเดินออกเฉย ยูเอจ้าโอ้โหมันอติออกเลยว่ะ <laughs> ไปนะเพื่อนไบเพื่อนไบเพื่อนไบใจเย็นเพื่อนโอ้โหหายตัว เฮ้ย เข้าไปทำไมในป้อมเขา รู้สึกแวนกับไบค์จะไม่ค่อยได้ยืนยิงดีเลยนะตอนนี้ <laughs> โดนโถมโดนโถม สเปียร์ลองออกกิโน แต่ฝั่งเขานี่เลดนี่อันเลนนี่แรงจัดเลยเนี่ย ผมต้องไปล้วงยูเอให้ได้พอผมกระโดดเข้าปุ๊บยูเอผลักผมออก <laughs> ตามสูตร โอ้โห ตามสุดหม้อทอด ต้นเกมก็เล่นกันดีนะ ทำไมเริ่มเข้าเลทเกมเริ่มเหลวกันแล้ว เพื่อนต้องช่วยกันทำเวฟก่อนนะเพื่อน ตายแล้ว เอ้ยถอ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 ยอย่าไปสู้กับมันหนึ่งหนึ่ง เอ้ย กระโดดเข้าไปเพื่อนสโลว์มันได้ไหม โอ้โหไปไหนกันหมดวะทีมเรา <laughs> โอ้ตายวะอย่างนี้เหนื่อยอะเนี่ย เพื่อน ตาม support เขาหน่อยก็ได้เพื่อน กูจะพิมพ์แล้วนะ ตาม support เขาหน่อยก็ได้เพื่อนฮายาเตะมันชนะพวกกู คืออย่างต้นคลิปเนาะที่ผมบอกไงคือ carry กับ mage เขาไม่ขอเราเปิดก่อนเราก็เลยจะโดนแก้ง่ายทั้งป่าทั้ง offlane นะเพื่อนๆ มันก็เลยโดนแก้ง่ายไง <laughs> หยิบอาเลนมาอาเลนมันชนะอยู่แล้วทาร่าหยิบ ฮายาเตะมาฮายาเตะมันก็ชนะอยู่แล้วแต่ถ้าเราใส่ได้ก่อนอ่ะก็ไม่แน่กับฮายาเตะนะแต่อาเลนนี่สู้ไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็สู้ไม่ได้ support กูไม่ไหวแล้วนะ กูไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยยังมีอติออกอีกเนาะ เอ้ยตามกันไม่ทันเลยเหรอฮัลโหล เหนื่อยวะ <laughs> เหนื่อย อ้าว แวนซอยจ๋า เฮ้ย ตาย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 ไปแล้ว <laughs> กูไม่ยุ่งละ ไปแล้วกูไปทำเล่นกูด้วย <laughs> อย่างวะ เออ <laughs> อ่า ดิวิเชอร์ ดิวิเชอร์นาทีเนี้ยเคลียร์กันดี <laughs> เรารู้ว่านายเหนื่อยเพื่อน <laughs> เรารู้ว่านายเหนื่อยเพื่อน โอ้โหปล่อย บนเฉย มาเล่นมา ใจเย็นทำไมแบงค์เข้าไปอย่างนั้นน่ะ คลิปบนหายไปไหนหมดเลยวะ โอ้ว้าวว้าวเพื่อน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  โอ้ เอ้ย เอ้ย กระเจิงกระเจิงหมด <laughs> ชีวิต เอ้ยเราเข้าไปคัดหลังกันแล้วแต่เราไม่ไหวหรอก แต่ละตัวอายาเตะ อื้ออื้อ โอ้ยเบื่อยูเอว่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นฮายาเตะกันไหมเนี่ยเพื่อนฮัลโหล เหนื่อยแล้วว่ะ <laughs> ผมเหนื่อยแล้วเพื่อน เห็นไหมเนี่ยเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลงมาปิด เออ ถอย โอ้โห อ้าวแบกกันแล้วยูเอเนี่ย อ้าว ยังวะ <laughs> เอ้ยทำไมเกมนี้ <laughs> มันดูยังไงก็ไม่รู้ว่ะเพื่อนๆว่าไงวะเกมนี้ เราเล่นไม่ดีหรือยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้ตายไป6แล้วว่ะผม อย่างว่าแหละเนาะเกมมันถูกดาบแก่ยังไงมันก็เล่นยาก แล้วถ้าตานี้สมมติเขาเปิดมาก่อนเป็นอย่างพวกฮายาเป็นอเลนเป็นมอทออย่างงี้นะโอ้ย แต่จริงๆถ้าเขาเปิดก่อนเขาอาจจะไม่เปิดพวกนี้ก็ได้นะเพราะพวกนี้จริงๆมันสามารถโดนแก้ได้ต้องเปิดตัวแบบทรงๆหน่อยอย่างพวกแบบโอเมนก็ได้ สกัดก็ดีอะไรพวกนี้ฟอเรนติโน ประมาณนี้ พวกตัวที่เป็น offlane แข็งๆเนาะ support กูบอก <laughs> กูไม่ไหวกับพวกมึงแล้วนะกูบอกให้รวม <laughs> ยังไม่ได้ดีบิเชอร์เลยว่ะเพื่อน17 นาทีแล้วเนี่ยเงินผม 8,000 เนี่ยได้แล้วอ่ะ ดีบิเชอร์เสร็จตายเกิดแล้วกันรู้สึกตายหาบ่อยตอนนี้ <laughs> โอ้โห carry มันไม่โผล่เนี่ย แล้ว support เราทำอะไรอยู่ข้างล่าง นี่จ่ายออกไปใส่ถูกแล้วเสร็จแล้ว เพื่อนตามไม่ทันเลยว่ะ ปิดอาเลนก่อนก็ได้มั้งไปปิดอาเลนก่อนดีกว่า อื้อไม่ทัน <laughs> อะไรวะไป dark เพื่อน ไป dark กันดีกว่าไป ไม่ไหวแล้ววะเหนื่อย แต่20 นาทีเนี่ยโอ้โหเครื่องร้อนจี๋โอ้โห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  โคตรบางผมบอกเลย อือหือไอเวน <laughs> ไอเวน กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ ตามหน้ากูจะแบนยูเอะ สวยครับ ไฮเตะอยู่นี่ จ่ายตีออก โอ้โหเปิดตีเลยเราอะ <laughs> เนี่ยเราจ่ายตีออก ผมไปทำบนก่อนแล้วเพื่อน นี่ยิงหน้าทำเลนบนไว้อะ บอกเพื่อนอติเมตแล้วอีก8 วิ อาเลนโผล่บน อึ๊บ อื้อ อื้อ กระตุกเฟรมร่วง <laughs> เฟรมร่วงกันเลย จบได้เพื่อนจบตีป้อมตีป้อมตีป้อมเหอะตีป้อมตีป้อมเชื่อผมตีป้อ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 มโอเค โอ้ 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 โอ้ตานี้โอ้เลย เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Taara offlane กับ draft ที่เราโดนแก้ทางเนาะ เพราะเราพลิกก่อนไงเราเปิดก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ draft ที่เราโดนแก้ทางมันเล่นยากอยู่แล้วยังไงก็เล่นยาก ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ ทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆจะทำให้ช่องเราเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับส่วนเพื่อนๆอยากจะเข้ามาคุยกันก็มาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับมานั่งคุยกันสนุกมาจอยกันได้นะครับว่าวันนึงเราเจออะไรมากันในเกม RoV บ้าง <laughs> สำหรับผมวันนี้แก๊ปจากช่อง HopesGaming ไปแล้ว see you.